สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนจ้า ส้มซ่าพาเซ่บมาละค่ะ มากับตัวป่วนค่ะ น้องชิฟฟ่อนค่ะ เอ้า สวัสดีสิคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณเหลียวเลนกล้อง น้องชิฟฟ่อนได้ยังลูก
ต้มตำต้มตำ
ส้มตำบ่ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้กินก้อยไข่มดแดง ข้าวเหนียว
โอ้ยโอ้ยปวดวิ่
ไม่เอาช้อนนะคะลูก
โอเคค่ะ ก็
ข้าวเหนียวค่ะพี่น้อง
ไม่นึกว่าช้อนแม่
ห่อนๆมาห้องท้องจักหน่อย
โอ้
ห่อใส่กับใบกระโดนกับผักนางเลิศค่ะ
ย
มีหน่อไม้ต้มมีแจ่วมะกอกค่ะพี่น้อง นี่แจ่วมะกอก เนาะ แจ่วมะกอกมาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆก็สมมะเขือม่วง สะระแหน่ เอาข้าวเหนียวไหมคะลูก
เอาค่ะ
เอาค่ะ เผ็ดเหรอ
<laughs>
บอกให้แม่ใส่พริกสิบเม็ดเพิ่นว่าค่ะ
แต่หนูไม่เผ็ดเลยค่ะ
อ่า อย่าขยับเท้านะคะ
ค่ะ
โอเค เอาเดี๋ยวแม่ทำให้
โอ้ยร้อน
ร้อนนะคะ ข้าวเหนียวห่อนๆค่ะ รอให้เย็นก่อน กินส้มตำไปก่อนค่ะ อืม แล้ว กินดีๆค่ะลูก มาด้วยค่ะ ก้อยไข่มดแดงแบบ อ่า ซุกค่ะ สมเอาไปลวกก่อน จังมาปรุง จังมาก้อย อืม
จะกินไหมคะ
<laughs>
กิน
ป้อนคุณลุงคุณป้าเหรอคะ
ค่ะ คุณลุงคุณป้ากินไม่ได้เพราะหนูไม่เห็นคุณลุงคุณป้า
อืม คุณลุงคุณป้าเห็นหนู แต่หนูไม่เห็นคุณลุงคุณป้าละสิ
ใช่เพราะว่าคุณลุงคุณป้ากินไม่ได้เพราะมันจะโดนกล้อง
ค่ะ
นี้
กินดีๆค่ะลูก ข้าวเหนียวอยู่นี่นะคะ
ค่ะ
น้ำมัน
แสบที่มือ
หือ
แสบที่มือ
นี่ยังก่อน แซ่บอีหยังก่อน
แสบปากมาก
<laughs> ภาษาหยังเนาะ อืม ไม่เป็นไรค่ะลูก กินเลยค่ะ
อืม แม่จะทำอะไรให้ดูนะแม่
ค่ะ กินเลยค่ะลูก อืม เอาห่อแบบนี้ค่ะพี่น้อง แซ่บ
อืม พอเหรอ
เอาผักเหรอคะ
ค่ะเอาผักห่อเหมือนแม่
เอาเลยค่ะ เลย สีห่อผักคือแม่เพิ่นว่า คือมดแดงไตข้อเนี่ยค่ะ
โอ้โหคุณแม่ มาโดนแขนหนูทำไม
อืม ขอโทษค่ะ อืมก้มเข้าไปลูก อืม วันนี้วันหยุดค่ะก็เลยได้มา นั่งนำ เดือนพฤษภานี่ก็ได้เข้าอนุบาลละค่ะ สี่ขวบกว่าละค่ะ เท่าไหร่คะลูกไหนสี่อ๋อนั่นคือสี่เหรอคะ
ค่ะ
อืมเก่ง นั่งดีๆกินเลยค่ะ หืม นี่ไงข้าวเหนียว
ขอไปพักก่อนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ นั่งพักกินน้ำก่อนก็ได้ลูก นั่งพักหันหน้ามาหาแม่ก็ได้
จะไปนั่งพักหันมาตรงนี้
จ้ะ
เสียงใครกิน หนูเล่นเกมอยู่แม่
อืม
หนูเล่นเกมอยู่
ภาคอีสานเอิ้นนั่นผักกระโดนค่ะพี่น้องแต่ว่าภาคเหนือเอิ้นผักหยังเนาะค่ะ แบบนี้ค่ะ
แม่
ส้มเก็บอ่อน อยู่ในสวนนี่แหละค่ะนั่นเป็นผักกระโดนอันภาคอีสานเอิ้นผักกระโดนนะคะ อ้าวมาแล้วบ่ <laughs> ไม่เอาข้าวเหนียวแล้วลูก
หน้าหายร้อนหรือยังคะ
หืม หายแล้วค่ะ
ยังหนูพักก่อนนะคะ
ใส่พริกสดให้พริกเม็ดหนึ่งค่ะ อืมนั่งดีๆลูก ไข่มดแดงค่ะ ช่วงนี้กำลังหลาย หืม อ่ะ หืม ให้แม่ใส่พริกแล้วก็มีการพักเบรกพร้อมค่ะ อืมข้าวเหนียวนะคะ
ค่ะ
อืม
นี่ว้าว
ดึงไว้ดึงไว้ อ่ะกินเลยค่ะลูก
ตะกี้หนูแอบเอาหน้ายิ้มไปใส่แขนแม่
อืมไม่เป็นไรค่ะ
กี้แม่เห็นหนูเอาหน้ายิงไปไปใส่แขนแม่ไหมเห็นไหม
เห็นค่ะ
พอแม่ได้รู้สึกเหมือนใครเอาศอกมาโดนตรงแม่แขนแม่เลยเหรอคะ
ค่ะ นึกว่าผีน้อยเนาะ
<laughs> แม่เห็นในกล้องได้ไง
เห็นสิคะลูก เห็ดก่อยจัดจานค่ะค่ะ
ขอโทษที่อภัยได้ด้วยนะคะถ้าหนูขอไปพักก่อนค่ะ
อืม ความหมายคือว่าขอโทษขออภัยด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ค่ะ
หนูไปพักก่อนค่ะเพื่อนว่า อืม
โชว์ให้ดูด้วยสิ โชว์ให้ดูก่อน
อืม
นี่พี่น้องมาเจ็บนั่นกะ ต้นปิ้ง
นี่พี่น้องมาแซมน้ำกันเพื่อนมาค่ะ กินเลยค่ะลูก
ค่ะ มะนาว ยิบเลยมะนาว
เผ็ดเหรอลูก เผ็ดเหรอ ต่อไปแม่จะไม่ใส่พริกให้แล้วนะงั้นอ่ะ
ค่ะใส่แต่น้ำปลานะคะ
ปานนั้นเพิ่นว่าแม่ใส่พริกให้หนูสิบเม็ดนะเพิ่นว่า
เออขับไป อืม ไปนะคะเดี๋ยวค่อยมาใหม่ มาแล้วจ้า เสร็จ แค่หนูกินน้ำกับส้มตำแค่หนูกินส้มตำกับน้ำหนูก็มันก็จืด
อืมเผ็ดก็พอแล้วลูก อืม
ให้กินส้มตำแบบเนี้ยเผ็ด ไม่มีความ ความลับ
อืม กินน้ำเยอะมันก็แสบท้องค่ะ
แล้วกินของเผ็ดเยอะมันก็จะเป็นยังไง
ก็แสบท้องเหมือนกันค่ะลูก
อืม แล้วทำยังไงให้เยอะล่ะ
หืม
แล้วทำยังไงให้เยอะล่ะ
ทำอะไรให้เยอะลูก
แล้วแม่ทำไมกินได้คะ
ก็แม่กินเผ็ดอยู่แล้วลูก
อ๋อค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวโตขึ้นหนูก็กินเผ็ดได้เยอะค่ะ
อ่าฮะ
เร็ว เดี๋ยวแม่จะปิดกล้องแล้ว
ไม่กินอีกแล้วค่ะแม่ขอไปพักก่อนนะคะ
ไม่แม่จะปิดกล้องแล้วหนูจะมาพูดปิดกล้องให้แม่ไหมล่ะ
เอาค่ะ
มาหันออกมา
แต่หนูขอเล่นเกมสักหน่อย อุ้ย
อืม มาเล่นเยอะสิลูก
สมมติว่าหนูเล่นเกมอยู่ข้างหลัง
ค่ะ ไปละค่ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะแม่วันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแม่ส้มส้มซ่าพาแซ่บด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะก่อนสิลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ